คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆ มีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงการสมัครอินเทอร์เน็ตด้วยซิมเก่าเบอร์เดิมกันดีกว่านะครับ หลายๆท่านเห็นโปรโมชั่นโอ้มันต้องเป็นซิมใหม่ซิมใหม่เนี้ยซิมเก่ามันไม่มีแพ็กเกจหรือไง วันนี้ผมก็เอา 3 ตัวที่น่าสนใจนะครับนำมาฝากกันในวันนี้มันจะเป็นอย่างไรบ้าง มาลองรับชมกันเลยนะครับเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดประจำเดือนมีนาเนี่ยมันก็ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็อัปเดตกันให้ฟังกันไปแล้วนะครับ เมื่อหลายคลิปก่อนนั่นเอง แต่วันนี้นะครับก็มาพูดถึงซิมเก่าๆกันบ้างดีกว่านะซิมเก่าๆเนี่ย ใช่ว่ามันจะสมัครไม่ได้เลยนะครับ หลายโปรโมชั่นเนี่ยเขาก็ปล่อยให้ซิมเก่าๆสามารถสมัครใช้งานได้นะครับ และหนึ่งในนั้นนะครับก็มีอยู่ 3 ตัวนะที่น่าสนใจที่จะสมัครด้วยซิมเก่านะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะครับ ความเร็ว 4 เมกะบิตในราคา 150 บาทใช้ได้ 30 วันนะ และระบบเนี่ยจะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 เดือนด้วยกันนะครับ ตัวนี้เขาอัพจากความเร็ว 2 เมกะบิตนะครับ กระโดดมาปึ๊ดเป็น 4 เมกะบิตนั่นเอง ก็ยังสามารถที่จะสมัครใช้งานกันได้อยู่นะครับ ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นความเร็ว 10 เมกะบิตนะครับ อัพจาก 4 เมกนะ กระโดดมาเป็น 10 เลยนะครับ ในราคา 200 บาทใช้ได้ 30 วัน และระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบด้วยกันนะครับ หรือว่า 6 เดือนนั่นเอง และก็ได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะครับ ไม่มีค่าโทรฟรีนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการค่าโทรฟรีเนี่ย ก็ต้อง เติมเงินเพิ่มเข้าไปนะครับ อีก 50 บาท ถ้าใครอยากได้ค่าโทรฟรีนะครับ โอ้บางทีเนี่ยเรา ต้องการมีค่าโทรนะ เหตุด่วนเหตุร้าย กรณีฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่มีค่าโทรเอาไว้มันก็อุ่นใจนะครับ เพราะเราเป็นซิมระบบเติมเงินนั่นเอง ถ้าใครสนใจก็เพิ่มเงินไปอีก 50 บาท แล้วก็สมัครตามนี้นะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 4953 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครค่าโทรทุกเครือข่ายเลยนะ ไม่ว่าจะโทรไปหาค่ายไหนก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าจะโทรได้ครั้งละ 15 นาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินอยู่ในซิมเลยเนี่ย ระบบก็จะตัดสายเองนะอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่ามีเงินอยู่ในซิมเนี่ย ระบบก็จะคิด แยกไปอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าโทรเกินนะครับ เป็นนาทีที่ 16 17 18 ไปแล้วเนี่ยโทรมันเลย โทรลืม โทรกระจายเลยนะครับ ก็จะเป็นนาทีละ 99 สตางค์นะครับ หรือตีไป 1 บาทนั่นแหละนะ ทางที่ดีก็เวลาเราคุยไปก็มองเวลาในมือถือหน่อยนะครับ ว่ามันกี่นาทีละจะได้ไม่เสียเงินในซิมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะสำหรับซิมเก่าๆนะ ก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็ว 20 เมกะบิตนะครับในราคา 300 บาท ว้าว ตัวเนี้ย มันเป็น โปรพิเศษที่มันมาใหม่นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะสมัครกันได้อยู่นะครับ ใช้ได้ 30 วันนะ และระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบด้วยกันนะครับ ได้ Wi-Fi ไม่อั้นมาใช้งานด้วยนะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9736 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ใครชอบความเร็วระดับไหนนะครับ ก็เลือกดูก็แล้วกันนะ 4 เมก 10 เมก แล้วก็ 20 เมกนะครับ ถ้าใครแบบโอ้ย ทำงานออนไลน์ เรียนออนไลน์ หรือว่าอยู่ในแวดวงออนไลน์ทั้งวี่ทั้งวัน 24 ชั่วโมงเลยนะ ไม่ห่างมือถือเลยแนะนำเป็น 20 เมกะบิตกันไปเลยนะครับ ก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยมันลื่นไหล แล้วก็ครอบคลุมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อะไรต่างๆนานานะครับ 20 เมกะบิตเนี่ยสวยมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็น อะไรที่ค่อนข้างจะดี มากๆนะครับ แต่มันก็ อยู่ที่ราคาด้วยนะครับ ใครพึงพอใจในราคาระดับนี้นะ 300 บาท 300 บาท ตกแล้ววันละ 10 บาท มันก็ไม่แพงมากนะครับ มันก็ไม่แพงนะโอ้โหได้แบบไม่อั้นในราคา 300 บาท อันนี้สุดๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ save นะไม่สนใจหรอกความเร็วความแรง ขอให้ไปเล่นได้ก็พอ ก็ กระเถิบลงมานะครับ เป็นความเร็ว 10 เมกะบิตนะ แล้วก็ 4 เมกะบิตก็ได้นะครับ ราคามันก็จะเหลือแค่150 บาทนะครับ ราคามันจะเหลือแค่ 150 บาทเอง ก็จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเงินนะ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตใช้แบบไม่อั้นไม่จำกัดนั่นเองสำหรับซิมเก่านะ ไม่รู้ว่าจะสมัครอินเทอร์เน็ตตัวไหนดีนะครับ ก็ลอง 3 แบบนี้ดูนะครับ ผมคิดว่า 3 แบบนี้ก็ perfect ที่สุดแล้วนะจ๊ะ และราคาก็กำลังดีนะครับ ที่สำคัญเลยมันรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีภาษีนะ รวมแล้ว แต่ทุกวันนี้ผมทดสอบอินเทอร์เน็ตความเร็ว 10 เมกะบิตก็กำลังสวยนะครับเพราะรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ต 10 เมกะบิตน่ะตอนนี้ณปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยสมัครใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ ช่องสัญญาณของอินเทอร์เน็ต 10 เมกะบิตเนี่ยมันก็เลยลื่นไหลหน่อยนะ รู้สึกว่ากำลังดีนะ มันปุ๊ดๆเลยกำลังดี สมัยก่อนเนี่ย 10 เมกะบิตว้ายทำไมมันรู้สึกว่ามันช้า สูสีกับ 4 เมกที่เราสมัครเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะคนเป็นแห่สมัครกันเยอะนั่นเองมันก็เลยดึงสัญญาณกันนะ ดึงช่องสัญญาณกัน มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ต 10 เมกะบิตสมัยก่อนอ่ะมันไม่ค่อย แรงสักเท่าไหร่นะ แต่ปัจจุบันนี้โอเคแล้วนะครับตอนที่ผมทดสอบเนี่ยโอเคมากๆเลยนะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดสักตัวหนึ่งด้วยซิมเก่าเบอร์เดิมนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแนวโปรเสริมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ